มาครับพี่น้องครับนี่ ไงๆเต็มปากเต็มคำเลยนี่ อือหืออุ้ยหวยหอยไหม จริงๆแล้วบ่ได้เกี่ยวขางเงินขางเลี้ยงเลยเพราะว่า อืมพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับมาพบมาพบกับจ่าชาติ ทุ่งกุลา channal ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องสิ้นสุดการรอคอยครับพี่น้องนี่นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่พี่น้องอุ้ยลูกน้องผู้ใดนี่อุ้ย เยี่ยมเขาอย่าเขากว้างไหมออกไปก็มังลาไปนะครับลูกน้องลูกน้องลูกน้องมากวนนะครับพี่น้องเมืองหมูไห้นี่ ปื๊ดหน่วยไงครับหน่วยไงเนี่ยแล้วพี่น้องเด้อเบิ้งที่สั้นออกเบิ้งนี่ โอ้อันนี้บ่ต้องจิ้มก็ได้เพิ่นว่า สั้นออกออกเลยนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ป้าดีพอยแม่เอ้ย เงาหลาดฟาดเลยนี่อือหือ โอ้ยเอาก่อนพี่น้องเอ้ยเออ เอออือ พี่น้องเอ้ยโอ้ยกินหอดบาวปุ๋ยเลยเนาะ มื้อนี้มาอยู่หน้าบาวปุ๋ยนะครับพี่น้องเด้อเพิ่นไปเกี่ยวหญ้าอยู่มื้อนี้ มาครับพี่น้องครับนี่ ไงๆเต็มปากเต็มคำเลยนี่ อือหือโอ้ยหวยหอยไหม อืม หวาน อืม อืม เหรียญหงายพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าจิ้มบางทีเพิ่นว่า หมุนยังไงบุขาดซ้ำ เพิ่นขั้นเบียดเพิ่น พี่น้องเอ้ยเต็มปากเต็มคำเลย อืม อ่อนซ้อนหยอดเพิ่นบุงเจียวเพิ่น อืม อืม โอ้น้ำจิ้มคักเลย แหดคอเลย ยืมขั้นเบ็ดเพิ่นมาเพิ่นว่าจะไปใส่เบ็ดเพิ่น อืม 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 ครับ เบิ่งด้วยหอย พี่น้องเอ้ย จริงๆแล้วบ่ได้เกี่ยวขางเงินขางเลี้ยงเลยเพราะว่า อืมพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ ย เฮ้ย โอ้ยมาพี่ปุ้ยมาเฮ้ย
เอาผู้ใดเอาคันเบ็ดไปใส่โอ้ยคันเบ็ดคอยไปหยัง
อืม
พอดีใส่ปลาดุกเนี่ย
อืม
เดี๋ยวว่าเห็นคันเดียว
อืม จากเดี๋ยวผมจะปักไว้นี่เนาะ
โอ้ย
เอาพี่ปุ้ยมาไหนเนี่ย
โอ้ยหนึ่งน้ำหาคันเบ็ดจนไฟแห้ง
น้ำหาขั้นเบียด
น้ำหาคันเบ็ด
อาด เอา
อยู่ไหมซ่อนไหน เนี่ย ยาวอ่อนท่านนี่ ก่อหัวเลยล่ะ
เงินบ่
มันเป็นแบบเต้าเต้าเต้าถือเบ็ดด้วย นี่ละเอาไปใส่เบ็ดกัน
อืม เอาไปให้เบียดบ่พี่
แม่น
มามาไปไปไปตัวนี่ ไปดีบ่นั่น
ไปดินแล้ว
จากโลยนะพี่นะ
โอ้ยมันจะว่าหมัน
อืม โอ้ไปเลยพี่น้องมาบุยแล้ว ต้องมาใส่เบ็ด อืมเต็มปากเต็มคำเลยผมหอยมา อืม อืม คักพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้บุงหอยได้พี่น้องเนาะ อยู่ตลาด พี่ปุ้ยขายหอยวะเนี่ย ขายหอยปัง
จัดให้ได้คือเก่าละ
จัดให้เลยเนาะ
ให้ได้
เอาผู้ใดอยากได้หอยปังครับทักเพจว่าปุ้ยนะครับพี่น้องเด้อออเดอร์มีจำกัดต่อมือนะครับพี่น้องมีจำนวนยังไงเลย
เดี๋ยวช่วงเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปใส่เบ็ด
พี่น้องว่าเป็นหยังคือบ่ตาออกนะครับ จริงๆแล้วบ่หอยตังบ่หอยปังสิบ่มีตาเด้เห็นบ่ มันมันก็มันก็สิมีแต่มันบ่ต้องเอาออกนะครับพี่น้อง ถ้าน้อยเฉลี่ยตาอยู่ซื่อนี่นะครับ
ตาออกก็ไม่มูกินตัว
ตาบ่หอยครับมันตาคน น้องมันค่อยสั้นออกเบิ่ง เบิ่งสิสั้นให้เบิ่งหน่วยเนี่ย นี่ กาดหน่วยไหมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว สิควายออกเด้อหน่วยนี่เด้อ อือหือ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 ออกก็บอกเอ้ยออกเพี่น้องโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย ปาดพี่ลาดเข้าไป อือหือพี่น้องเอ้ย เออ ปาดหอยมันหน่วยไงเด้อ เอา มาครับพี่น้องฝากมาให้น้อง เอฟ ซี สู่คนนะครับเด้อ อืม อืม เด็ด อืม หอยสองโลครึ่ง นะครับ ที่แรกว่าสิกินหมดแต่หยิบหอยมันจอยเนาะอันนี้ผมหอยอ้วนเต็มปากนะฮะพี่น้องเลย อืม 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 ต้องหัวออกอุ้ยโอ้ยขาดอีกแล้ว ไม่ได้กินดีดอกพี่น้องเลย อืม อืม ร้อนซ้อนยอดผักบุ้งเจียวเรา ว่าสิมาซิมหมกหัวกับสมตอนบาปุ้ย เพราะว่าเพิ่นกำลังบ่ทันหอดวงรอบขันมานะ ไม่ได้อยากได้สมก็ทักเพจบาปุ้ยแล้วพี่น้องเลยสมตอนเนาะ หมกหอยเราก็ส่งพนละบัดนี้ อืม อืม ข้ามกันนะ อืม มาเลย ตากวางกินบ่เนี่ย
กินแล้วเนาะ
น้อยกินนี่บ่
กินแล้วจ้ะ
เอา
เหลือให้แน่เด้อ
เหลือสี่หน่วยพอเนาะ
จ้า
อืม เอาคำนี้ไปฝากมาพี่น้อง เอฟ ซี สู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ แซ่บครับ อืม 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 แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ยังเบก อืม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พี่น้องผมว่า ใส่ทำเนี่ย เจ็ดเจ็ดหน่วยแปดหน่วยกับโลเลยพี่น้องเนี่ย หน่วยใหญ่แห้งนะครับพี่น้องมึง โอ้แบบสาใจเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ หอยปังกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะครับพี่น้องเนาะบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ หลังเลิกการเลิกงานเนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ใจฉันนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้บังหอยแบบนี้นะครับทักเพจบ้าวปุ้ยอยู่พักได้ครับพี่น้องเด้อ บังหอยหลายแห้งนะครับมื้อนี้ก็สิมาน้ำมันไปยักยักหาโลนะครับที่ว่าเสียไปก้อยมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นวันหยุดพอดี นะครับเอาไปก้อยฝากพี่ตอนน้องนะครับ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับการท่านแม้พระเจ้าได้ที่บ่สุภาพ จ่าชาติขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี สู่ทุกคนนะครับเด้อมาพอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวสิไปกินหมูกระทะน้ำเพลินช่องอีสานบางน้อยน้ำเพลินก่อนนะครับมาพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ